เดี๋ยวเราไปดู กลุ่มที่
หุ้น
โดดเด่นเลยเพราะว่าหลักๆวันนี้ก็คือเราอยากดูว่าเอ๊ะมันคือพวกนี้แข็งกว่าตลาดนะพี่เปียกแข็งจริงๆแล้วก็ตลาดมันมีการย่อตัวพักตัวปรับถงปรับฐานอะไรเงี้ยแต่มันไม่ลงเลยฮะกลุ่มที่เราจะคุยถึงนี้อันนี้กลุ่มแรกนะเราไปดูกลุ่มธนาคารตัวใหญ่ก่อนนะฮะพี่เปียกเดี๋ยวไล่ไป
ครับ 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 ครับ
เพราะว่า
กลุ่มแบงก์ก็ยังแข็งแรงนะ
ใช่ครับ
โดยเฉพาะไอ AOT ที่ขึ้นมาเนี่ยทำให้แบงก์กรุงเทพขึ้นมาด้วยก็น่าจะเป็นหนี้เป็นบวกซึ่งกันและกันเขาน่าจะมี AOT อยู่เยอะ
อันนี้ SCB ครับพี่เปียก
หรือการบินไทย SCB ก็ดีนะเนี่ยดีนะแต่ว่าไอ้ที่เราให้ขายก็คือตรงแนวต้านที่หมอเซตไว้
ครับ
คิดผมใจผมก็คิดว่าไม่ข้ามเพราะนั้น135ก็น่าขายนะตรงนี้เหลือแค่แบบบาท50เอง
ครับ
คราวนี้ขายแล้วเนี่ยผมอยากให้ถือเงินไว้ก่อนเพราะว่าผม เดี๋ยวเรามาหาตัวการอย่าง AOT อย่างเงี้ยถ้ามันเกิดขึ้น ในหุ้นชุดต่อไปเราก็ตามไปก็น่าจะได้
นี่เป็น K-Bank ครับพี่เปียก
K-Bank นี่เราก็ขายไปแล้วก็ทำ new high ไปได้อีก
วันนี้ผมให้ลูกค้าขายไปหลายตัวเลยครับกลุ่มธนาคารเอาแต่ตัว Overbought อย่างเดียว
ขาย ขาย ผมเห็นด้วยนะเพราะว่า มันก็ไม่น่าจะมีแรงขยับไปได้ขนาดนี้เนื่องจากว่าตอนนี้มันสวิชก็คือขายตัวอื่นทิ้งแล้วมาเก็บแบงก์กับ AOT เห็นชัดเจนมากๆเลย
ครับ
ตอนนี้ชัดเจนมาก
แต่พูดถึงกราฟก็ยังแข็งแรงนะถ้าพูดถึงกราฟแต่ว่าด้วยเทคนิคเนี่ยฮะ
ๆใช่ใช่
นี่ทำ new high ครับพี่เปียก
ใช่ใช่
BBL ทำ new high แต่
ใช่
overbought เลยครับวันนี้ก็เลยต้องตัดใจขาย
ต้องขายไปก่อน
ใช่
ใช่ต้องขายไปก่อนแต่ว่าโครงสร้างไม่ได้เสียอะไรแต่ว่าเรา ขายตามระบบเราอะนะ
คือเราเล่นเก็งกำไรต้องบอกนักลงทุนนะว่า
เราเล็ก
จุดซื้อที่พวกเราพากันซื้อเนี่ย พี่เปียกก็ให้แนวรับตรงเส้น20วันนี่แหละฮะทั้ง3ตัวเลย ตรงเส้น 20 ด้วยตอนที่มันย่อมาเนี่ยแถวเนี้ยอย่าง
ใช่ครับใช่
BBL เราก็ให้แนวรับไปแถว157 158แถวเนี้ย คือขึ้นมาอย่างนี้ก็ต้องขายนะพี่เปียกขายไปก่อน
เดี๋ยวย่อมาผมก็จะให้แนวรับใหม่อยู่แล้วไม่ต้องกังวลแต่ว่าทำเป็นรอบไปจะดีกว่า
ครับเดี๋ยวไปดู KTB อีกตัวหนึ่งครับกลุ่มชุด B นะฮะ นี่ฮะพี่เปียกมันแข็งแรงมากครับแต่ว่ามันด้วยความที่ว่ามัน ขึ้นไป overbought ก่อนหน้านี้แล้วก็มันเป็น new high ฮะเราก็ซื้อมาจากตรงนี้พี่เปียกก็ให้แนวรับไป27 บาทครั้งที่แล้วมันก็ต้องขายแล้ว <laughs>
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ต้องขายไปก่อนบางตัวมัน
ขายเสร็จแล้วก็รอแนวรับผมสักนิดนึงเพราะว่าเราคงไม่ได้รีบมากเพราะว่ามันใกล้เข้าใกล้เทศกาลแล้ว
ครับ ทิสโก้นี่เพิ่งขยับไปจากเส้น50ครับพี่เปียกไม่ไกลแต่ว่าเราก็ซื้อไปแล้ว เราก็ซื้อไปตรง105 บาทไปแล้วก็ถือรอไปก่อนนะพี่เปียกตัวนี้พอได้อยู่
ถือครับครับอย่างนี้ไม่จำเป็นต้องขายถือเอาได้ครับ
ครับKKP คือหุ้นกลุ่มธนาคารดีทุกตัวยกเว้น TTB นะครับตัวเดียวมองไม่อ่านรายกลุ่มนี้ฮะตัวนี้ก็ยัง
TTB
ครับ
ก็พุ่งมาเยอะนะตัวนี้ก็รอได้ครับเนี่ย
ครับ
KKP ก็รอได้
แถว 67.50นะครับแล้วก็มีเบ
ใช่ เบนี่โอ้โหรอบนี้
ก็ นี่ฮะ
มันไม่ใช่เบนะ TCAP เนาะที่มันเด้งโดดเด่น
เบนี่ก็ดีนะพี่เปียกขึ้นมาวันนี้ก็บวกไปขึ้นเนี่ย25
ครับ
บาทก็ต้องดูขายนะครับพี่เปียกถ้าขึ้นมา
ถูกต้องครับ
แล้วก็ตัวนี้มาแรงมากฮะ TCAP แต่ว่าก็อย่างที่ว่านะผมให้ลูกค้าขายอยู่ดีครับพอขึ้นมาอย่างเงี้ย
เออ
ถ้าเป็น
ครับ
เล่นเก็งกำไรเราก็เนี่ยผมก็อุตส่าห์เสี่ยงซื้อนะครับวันนั้นได้ก็ได้หุ้นมาแล้วก็ต้องขายนะ
อืมอืม
มัน overbought เราก็ต้องเก็บตังค์ไว้ก่อนอันนี้คือคนเล่นเก็งกำไรนะคนเล่นอย่างอื่นก็ว่ากันไปนะครับ
อืมอืม ไอ้เล่นรอบก็ต้องไปเก็บหุ้นข้างล่างแต่ว่าเรายังไม่ได้เน้นมากนะเท่านั้นเองเล่นเก็งกำไรไปก่อน
ครับ แล้วก็ เดี๋ยวไปดูกลุ่มท่องเที่ยวโรงแรมนะครับวันนี้ดู
ดู
AOT
TTB สักหน่อยครับหมอ
ได้ครับ TTB ก่อน
TTB TTB
TTB กราฟก็ดีขึ้นมานะครับแต่มันยังไม่ข้ามแนวต้าน
เนี่ยดีขึ้นมาแล้วดีขึ้นมาแล้วดีขึ้นมาแล้วเนี่ยครับเนี่ย
แนวต้านตรงบาท98มันยังไม่ข้ามนะ
ใช่ครับแล้วก็ขายตรงแนวต้านนี่นะครับ
ครับนะใครที่ติดใครที่ซื้อมาจากข้างล่างนะครับพี่เปียกก็ขายดูขายไปก่อน
ครับ
ดูขายไปก่อนแล้วก็รอซื้อถ้ามันเป็นขาขึ้นมันก็ต้องทะลุไปเรื่อยแหละ2 บาทกว่าๆได้เห็นเงี้ยแต่ว่ามันยังไม่ข้ามสักทีนะก็เลยคิดว่านั่น
ใช่
แล้วก็กลุ่มท่องเที่ยวเดี๋ยวไปดู AOT ก่อนเลยครับตัวนี้ นี่ฮะ นี่กราฟ AOT
สวยมากนะ
ครับ
สวยมากนะกราฟมันนะย่อซื้อได้นะมันไม่ค่อยย่อมาให้ซื้อด้วย
คือเวลาที่มีแรงซื้อแบบนี้นะน่ากลัวแต่ว่าเดี๋ยวย่อนะ overbought แล้วพี่เปียก
ใช่ใช่ใช่คือโครงสร้างแบบนี้คือฝรั่งก็ปรับพอร์ตเขาก็ซื้อตัวนี้เขาขายตัวอื่นทิ้งไป
73.72 เนี่ยใครที่อยู่ในห้องไลน์เรานะพี่เปียกนะย้อนหลังกลับไปเนี่ยโอ้โหนี่ผมต้องเรียกเคาะประตู
เหนื่อยนะตัวเนี้ยซื้อไปแล้วลูกค้าบ่นเยอะนะตัวเนี้ยนะตอนข้างล่าง
บ่นตอนนี้ก็ไม่บ่นแล้วนะต้องยิ้มแล้วตอนนี้ต้องยิ้ม กว้างๆเลยนะ 27 บาทเนี่ยโอ้โหตอนนี้เนี่ยจาก27ตอนนี้เป็น47นะบวกมา20 บาทใช้เวลาตั้งแต่เดือนมิถุนาจนถึงปลายเดือน6 เดือนนะครับ6 เดือนคุณได้20
6 เดือนได้
บาทต่อหุ้น20 บาทต่อหุ้นนะใครมีข้างล่างนี่เรียกว่าโอ้โห จุดที่ผมวงกลมไว้นี่เรียกว่า เป็นโอกาสทอง เนี่ยก็เป็นหุ้นที่มันลงไปลึกมากพี่เปียงเนี่ยลงไปกราฟเดือน oversold เลยครับเนี่ย
ตัวนี้ไม่ค่อยพลาดนะกราฟมัน oversold นะ
โอ้โหไม่พลาดนะถ้าเป็นหุ้นขนาดใหญ่นี่เรียบร้อยเลยฮะเสร็จเราหมดเนี่ยหุ้นชุด
ผู้ชุดเอ
A เนี่ยนะนักทุนนะฮะ ผมเนี่ยสไตล์คือผมก็เรียนมาจากพี่เปียกเนี่ยวิธีการลงทุนหุ้นชุด A นะ ถ้ามันลึกๆมีข่าวร้ายเนี่ยไม่พลาดหรอกครับ เนี่ยไม่พลาดแล้วก็แต่ใจเย็นๆนิดนึงนะคนใจร้อนเล่นไม่ได้ของพวกนี้ ต้องใจเย็นๆนะครับแล้วก็รอถือรอไปเรื่อยๆนะฮะนี่ฮะก็เป็นเจ้าของท่าอากาศยานไปนะฮะ27 บาทนี่ก็เป็นเจ้าของไป
ครับ
นะเดี๋ยวค่อยไปว่ากัน ตัวอื่นท่องเที่ยวโรงแรมไปดูเซนเทลตัว
มิ้นเนี่ยหมอมีมิ้นค่อนข้างโดดเด่นนิดนึงคือมันมาจากข้างล่างแล้วแข็งแรง
มิน ครับ นี่มิน
แล้วคนที่เก็บมิ้นไว้ก็คิดว่า คงจะผ่านจุดต่ำสุดไปแล้วก็เหลือแต่ออก sideway ข้างแล้วก็ยกฐานขึ้นมา
ตรง24 บาทพี่เปียกมองไงฮะถ้าเก็บมาจากข้างล่างครับ
คือถ้าเป็นคนเล่นรอบเนี่ยผมก็คิดว่าผมอยากให้ถือนะแต่ถ้าตัวเองแบบ
อืม
ลองเล่นรอบดูแล้วแบบจิตใจไม่มั่นคงนะ
อ่าครับ
ก็อาจจะต้องขายตรงนี้บางทีมันต้องวัดต้องดูสถานะตัวเอง
ครับ
ว่าเฮ้ยอย่างเช่นเราเก็บไอ้ KKP มาอย่างว่าที่แล้วเราเก็บ KKP อะไรพวกนี้มาเนี่ย AOT พวกนี้ ไหวไหมตอนที่มันแบบมันนิ่งไม่ไปไหนเลยเนี่ย6 เดือนเนี่ยไหวไหม
อืม ครับ
ถ้าไม่ไหวต้องขายตรงนี้แต่ถ้าไหวถือต่อไป
อืม เนี่ยก็ถ้าเป็นหุ้นขนาดใหญ่นี่ ผมบอกอย่าง AOT นะฮะหุ้นขนาดใหญ่นี่เห็นไหมฮะไหวใครไหวนี่คือนั่นเลยครับโอ้โหเรียกว่า
ถ้าไหวนะถ้าไม่ไหวก็ต้องเข้าใจตัวเองว่าไม่ไหวไม่ไหวก็ออกไปตรงนี้ออกได้
ว่าบางทีเสียดายของนะฮะ CENTEL นี่เป็นตัวหลักที่พี่เปียกแนะนำนะครับก็ยังแข็งแรงมากๆนะยังแข็งแรงมากๆกราฟไม่ค่อยลงพี่เปียกไม่หลุดเส้น200
ใช่ครับใช่ครับ ไม่อย่างเงี้ยเราก็ถือไว้เรื่อยๆได้ถ้าสมมติว่าเราเก็บมาจากข้างล่างนะครับแต่ว่าคนที่เขาเล่นเขาทนไม่ไหวเนี่ยดิฉันถือมา3 เดือน 6 เดือนก็จะขายก็ได้ไม่ได้ว่าอะไร
อืม ครับ ตัวอื่นพอไหวไหมอย่างพวกท่องเที่ยวโรงแรมตัวอื่นพี่เปียกมองอะไรที่แบบพอจะ
ก็แล้วแต่
ตัวอื่นผมไม่เห็นกราฟมันค่อนข้างดีเท่าไหร่
ไม่เห็น มันมีแค่3จริงๆเนี่ยเวลาเราเล่นอย่างกลุ่มท่องเที่ยวเนี่ยเล่นแค่ AOT CENTEL มินก็พอ
ครับ
แล้วก็จะมีตัวนำตัวตามตัวข้างล่างอ่ะมี3ประเภทครบถ้วนเลย
ครับ
เนี่ยมิ้นมันดันขึ้นมาแล้วก็หมายความว่าทั้งกลุ่มเนี่ย ไม่น่ากลัว
ก็มีคนถามหุ้นโลจิสติกอย่าง BEM เนี่ยฮะ
เบมนี่ก็เป็นหุ้นที่ผมคุยกับ analyst หลายคนที่เป็นเพื่อนกันนะ
ครับ
เขาเชียร์นะตัวนี้เขาเชียร์ตัวนี้อยู่เขาจะขาย BTS แล้วมาซื้อตัวนี้
BTS นี่กราฟคนละเรื่องเลยพี่เปียกทำจุดต่ำสุดใหม่ด้วยคือ
ก็จะขายก็จะขาย BTS มาซื้อตัวนี้เพราะฉะนั้นเราก็ทำตามเขาไปเพราะว่า
ครับ
เราก็ อาศัยข้อมูลเขาแหละ
ครับนี่ฮะมันคนละเรื่องกันเลยครับกราฟ <laughs> เนี่ยน่ากลัวมากนะ
แต่ทำธุรกิจใกล้ๆกันนะตัวเบมยังดูดีกว่า
ครับ เบมไม่มีจุดต่ำสุดใหม่มานานมากแล้วนะครับแล้วก็เตรียมทดสอบเส้น 200เนี่ยฮะเตรียมทดสอบเส้น200ดูกราฟนะครับ
ใช่ใช่ใช่
เนี่ยเขาเตรียมทดสอบเส้น200มันไม่มีต่ำสุดมาตั้งแต่เดือนมิถุนา6 เดือนแล้วพี่เปียก
ใช่ใช่ใช่ค
อย่างเงี้ยเราก็สืบายใจ
ออย่าง ถ้าเราถือเล่นรอบ6 เดือนเนี่ยแล้วทนได้เนี่ยก็ทนไปถ้าทนไม่ได้ก็ ผมไม่ขายก็ขายได้ไม่เป็นไรไม่ได้ขาดทุน
แต่ถ้าดูแล้วเนี่ยเอ๊ะมันจะตาม AOT ไปหรือเปล่าก็ไม่รู้มันกลุ่มเดียวกัน
ผมไม่แน่ใจนะแต่ว่าทรงอะดี
นี่ไม่มีคือหุ้นอะไรที่ไม่มีจุดต่ำสุดมานานแบบเนี้ย
เบมอะ
เราก็ให้เชื่อได้อยู่พอสมควรในทางเทคนิคนะครับแต่พวกเราก็ค่อยๆดูไป
อืม อืม ยกเว้นว่ามันหลุดเส้น200ก็จะขายก็ได้นะถ้าสมมุติว่ามันเกิดอะไรเกิดขึ้นนะผมก็ในโลกใบนี้มันก็เกิดอะไรขึ้นได้หลุด200ก็ขายไป
ครับ ครับ